มาจากทุกคน ห้า ขั้นตอนมือใหม่เทรน Chat gpt ให้ช่วยหาเงินยังไง เออ เอาเป็นว่าถ้าคุณใช้ Chat gpt เอาแค่เบสิกแบบที่ป๊อปใช้ตามที่ป๊อปบอกนะ แล้วคุณเริ่ม get คุณเริ่มแบบสนิทกับ Chat gpt เนี่ย คุณจะมีช่องทาง คุณจะมีผู้ช่วยในการทำเงินอีกเยอะมาก อันนี้ก็คือเริ่มมาจากเมื่อวานนี้ที่เรามีรอบสดใช่ไหมอ่า มันชัดเจนมากค่ะว่า นักเรียนเนี่ยใช้ Chat gpt ด้วยกันหมดเลย อ่า มีทั้งหมดประมาณ อ่า เจ็ดแปด เครื่องค่ะ ทุกคนก็ใช้คำสั่งเดียวกันค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์กับคำตอบที่ได้ไม่เหมือนกัน เออ ก็ถึงบอกไงว่าคุณไม่ต้องกังวลหรอกว่ามันจะเหมือนเป๊ะมาก Chat gpt ของใครก็คือของคนนั้นค่ะ มัน อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็เรียนรู้จากการที่คุณใช้งานของเขาอะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ไม่ได้เปิดใช้งานเลย แล้วคุณกลับมาถึงปึ้ง แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆเลย มันก็อาจจะยังไม่ใช่ทันที Chat gpt ของคุณจะค่อยๆเก่งขึ้นตามการใช้งานของคุณค่ะ เพราะฉะนั้น ไปค่ะ ไปเปิดใช้งานกันได้แล้ว เออ อ่ะ ไปไปดูกัน ห้า ขั้นตอนทำยังไงบ้าง ข้อแรกก่อน บอกให้ชัดว่าเราอ่ะถนัดอะไรสนใจอะไร หรือเราจะให้เขาช่วยอะไร หรือให้เขาทำอะไรให้เราค่ะ คุณใช้งานเขาบ่อยๆ เขาจะรู้ว่าสไตล์คุณเป็นยังไงอ่ะ เขาจะรู้ว่าเราจะใช้อะไร เรื่องของเราคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะสังเกตเถอะ เวลาคุณใช้มันจะไม่วนเรื่องใหม่หรอก มันไม่มีเรื่องใหม่เข้ามา มันจะวนเรื่องเดิมๆ เดิมๆ เดิมๆ แบบเนี้ย แล้วเขาก็จะรู้ค่ะว่าเราจะคุยกับเขาเรื่องอะไร อ่า สไตล์เราเป็นยังไง อย่างของป๊อปเนี่ย เขาก็เรียนรู้ได้ถึงขั้นแบบภาษาของป๊อปอะ อ่า ภาษาบ้านๆ แบบที่ป๊อปชอบใช้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ต้องใช้ค่ะ เขาถึงจะเรียนรู้เราด้วยค่ะ จี พี ที จะช่วยให้แม่นขึ้นถ้ารู้ว่าเราสนใจอะไร คือเราก็ต้องใช้ไปคุยกับเขาไปบอกเขาไปด้วยว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากได้แบบไหนให้ชัดเจนอันนี้ อ่า มีพร้อมมาให้ด้วย สนใจเรื่องจุดๆๆช่วยแนะนำไอเดียสินค้าดิจิตอลที่ฉันน่าจะทำขายให้หน่อยอย่างเงี้ย อ่า อารมณ์แบบเนี้ยค่ะ ก็คือป้อนสิ่งที่คุณอยากได้อยากรู้หรือว่าคุณเป็นยังไงแล้วอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย ก็อธิบายค่ะ คุยภาษาคุณนั่นแหละ ไม่ต้องคุยภาษาอื่น อ่ะ ถัดมาให้ Chat gpt ค่ะ คิดสินค้าแทนเรา พอบอกเขาแล้วค่ะ ถัดไปคุณอยากให้เขาทำอะไร ไม่คิดสินค้าก็ได้ อย่างอื่นก็ได้ ถ้าคุณอยากจะให้เขาช่วยอะไรคุณน่ะ ต้องบอกให้ชัดเจนว่า อ่า ช่วยวางแผนงาน อ่า ช่วยวางแผนการขาย ช่วย ช่วยอะไรก็บอกเขาไปค่ะ อ่า แล้วคุณทำสินค้ามา คุณก็บอกเขาเลยว่า เอ่อ ทำอันนี้จะขายยังไง อ่า หรือขาย จะขายได้ไหม อะไรเงี้ย ให้ช่วยคิดหน่อยเนี่ย แต่เขาจะคิดโครงสร้างอะไรต่างๆมาให้เลย พอได้โครงสร้างมาเสร็จคุณค่อยเอาไปต่อยอดค่ะ พอได้เนี่ยได้โครงสร้างเสร็จก็ให้ช่วยร่างเนื้อหาให้ด้วย ป๊อปใช้ประจำเลย พอได้โครงสร้างมาเสร็จ ช่วยเกริ่นเรื่องเนื้อหาให้หน่อย ว่ามันจะประมาณไหน บางทีเราคิดไม่ออกไอเดีย แล้วเราค่อยเอาไปผสมกับประสบการณ์ของเราค่ะ มันจะออกมาเป็นแบบฉบับของเรา ไม่ใช่แบบฉบับ เอ ไอ คุณไม่ต้องกลัว เอ ไอ ไม่สามารถสร้างประสบการณ์ได้ โอเคปะ อ่า ช่วยเขียนเนื้อหา อันนี้คือช่วยเขียนเนื้อหาแล้ว อ่า ใช้ chatgpt วางแผน อ่า แผนอะไรคุณก็ใส่ไปค่ะ คุณอยากได้แผนอะไร แผนการเงิน แผนการเดินทาง แผนการใช้ชีวิต แผนเกษียณ เขาช่วยคุณได้หมดเลย ลองดูค่ะ อันเนี้ย แค่ แค่เนี้ยคุณจะไปต่อได้ พอคุณออกจากจุดสตาร์ตตั้งคำถามได้ chatgpt เขาจะส่งข้อมูลส่งคำถามอะไรมาให้คุณเองเรื่อยๆค่ะ จากนั้นคุณก็ลองถามซ้ำ หรือเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้เขาให้ chatgpt เข้าใจเรา เข้าใจคุณน่ะว่าคุณจะใช้งานแนวไหนใช้แบบไหน คุณก็ต้องไปใช้เขาด้วยค่ะ ไม่ใช่คุณไม่ใช้แล้วอยู่ๆคุณก็มาถึงแล้วก็ใช้เลย เอาเลย อยากให้เขาได้แบบที่คุณอยากจะได้ ซึ่งบางทีมันต้องเรียนรู้ก่อน โอเคไหม ยิ่งใช้บ่อยยิ่งแม่นค่ะ เราสอนเหมือนเพื่อน จี พี ที จะกลายเป็นทีมคิดเงินล้านที่อยู่ข้างๆตัวเราตลอดเวลา ใช่ เขาจะมีไอเดียให้เราเสมอ จริง บางอย่างอ่ะ ป๊อปคิดไม่ออกอ่ะ ป๊อปได้มาจากเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไปใช้บ่อยๆค่ะ อ่า ใช้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะได้สนิทกับเรา เขาก็จะรู้ว่าทางของเราแนวของเราคือเรื่องไหน แค่นี้คุณก็จะสามารถมี chatgpt ที่ช่วยหาเงินของคุณได้แล้ว การใช้งานของคุณคือการเทรนเขาค่ะ เพราะฉะนั้นไปค่ะทุกคน ไปเทรน chatgpt ของตัวเองซะให้เขาทำเงินให้คุณได้ ที่แน่ๆ อย่าลืมพิมพ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกว่า chatgpt ช่วยคุณทำเงินอะไรได้อีก อ่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย